วีโก้ ไอหน้าหมู โชว์
พูดอะไรยังอ่ะ
เอาไหมเอาไหม โบลี่บอกอุดอุดพูดดังๆวันนี้เราไม่มีไมค์
อ๋อลืมไป
เราอย่าชินกับการมีไมค์เพราะว่าตอนนี้ไมค์พังไปแล้ว
ไม่ได้พัง
ใส่งานดีอะผลพี่น้อง ใช้ทุกวันเลยนะ
ไม่ใช่ต้องบอกว่าน้องน้าชอบโยนไม้เล่นอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นกายกรรมแล้วก็ทำไม้ตก
ก็เป็นซะอย่างนั้นกระโทษน้องนัทอีก
เดี๋ยวมีคนนึง
มาเข้าเรื่องรถเลยนะคะ
ครับ
คราวนี้มาพบกับโตโยต้านะคะโฉมหน้าจะเป็นโฉมหน้าเหมือนหมูอ่ะ โฉมเดียวกับป้ายแดงเลยนะปี 2020 เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องนัทสึโมโนกาตาริมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับน้องปริครับวันนี้ก็มาคู่กับน้องนัทสาวสวยของเรานั่นเอง
สวยที่สุดเพราะว่ามีคนเดียว
เพราะ อีกคนไม่มา
เพราะว่ามีคนไม่มาถ้าคนมาก็จะเป็นรองใช่ไหม วันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรจ้า
New อะไรวะ New
โตโยต้า
Toyota Hilux Revo 2.4 Z ตัวข้างหลังมันยาวขี้เกียจอ่านเลยไม่จำ
จ้ะ
ปี 2020
แล้วยังไงต่อ ปี 2020 นะคะ ใหม่กริบเลยนะ
ไม่ครับ
คือชมเดียวกับป้ายแดงเลย
อ่าฮะ
นะคะถ้าเกิดว่าใครกำลังเล่นตัวนี้อยู่จะรู้เนาะแล้วก็เปิดราคาขายอยู่ที่
ครับ 529,000 บาท
ป้าดนะคะป้ายแดงดาวเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้มาเจอน้องนัทกับน้องโปลิสนะคะใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาทไปเลย
0 บาทไปเลยพี่น้องรับรถเด้อแล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
ครับ 5,500 บาท
จ้าแล้วหลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
9,500 บาท
ก็ได้คันนี้ไปเลยเนาะ
ครับ
เงินเดือนฐานเงินเดือน10,000ขึ้นไปออกได้เลยนะคะ
เข้า
เข้ามาเลย
มาคุยกันก่อน
มาคุยกันก่อนไม่ว่าจะโทรหาน้องโปลิสหรือว่าน้องนัทก็ได้แต่ตอนนี้มาดูรถกัน
ได้ครับ
จ้า ไฟไม่ข้างหน้ามันก็คือหมูอ่ะจินตนาการเอามันจะคล้ายๆเนาะรีโวเนาะ
ไม่ถนัดจินตนาการด้วย
ก่อนหน้านี้อ่ะที่เต็นท์เราอ่ะมีรถรุ่นนี้อยู่แต่ว่าตอนนี้ขายออกไปแล้วขายเร็วมากเพราะว่าคนชอบเล่นนะหน้านี้รอ
คุณผู้ชมถ้าจินตนาการมาแล้วมองเป็นรูปหมูยังไงเดี๋ยวรบกวนช่วยแคปภาพแล้วก็ทำเป็น ส่งมาทางช่องแชทด้วยก็ได้นะอยากรู้
จ้ะอันนี้ก็ไฟใส่กริปเลยอันนี้ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรเหมือนกัน
ไฟเลี้ยวหรือเปล่า
ตากล้องเขามาไกลๆเนี่ย
ไฟเลี้ยวหรือเปล่า
ไฟเลี้ยวเหรอ
ก็เวลาเปิดไปปุ๊บมันจะไฟเลี้ยวมันจะอันนี้ออกมามันจะเห็นชัดขึ้นไง
อ๋อ โอเค ก็เก๋ดีนะมันไม่เหมือนใครดีนะคะ
มีไฟตัดหมอกไหมมีไฟตัดหมอกให้หนึ่งอันมีไฟตัดหมอกให้
มีไฟตัดหมอกให้ มีซุ้มล้อด้วยอันนี้เป็นตัวสูงนะคะ เด้อแล้วก็ยางอ่ะมันไม่ใช่ยางยีราฟเนาะแต่ว่าล้อเป็นล้อกระทะติดรถมา
ล้อกระทะล้อเดิม
ซึ่ง มันไม่หล่อเลย
ครับ
โบลิกต้องจัดล้อใหม่แม็กใหม่ให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
TE 37 RP1 CE 28 RE 30เลือกได้4ลายนะ
ฟรี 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 ครับ
ส่วนกระทะ ฟรีไหม
ล้อเดิมฟรีทุกอย่างฟรีหมดเลยแล้วถ้าล้ออื่นก็
ล้อเดิมฟรีหมด แต่ถ้าเป็น ใบพัดล้อเวลโชกุนนินจาอะไรก็แล้วแต่ทักเข้ามาคุยกันเนาะ
ทักเข้ามาคุยกัน อันนี้ยางใหม่นะ
จ้ะยังใหม่ มีการสอนให้ด้วยนะคะมาดูข้างในกัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 90,000 กิโลเท่านั้นนะจ๊ะ มันเป็นรถใช้งานเนาะก็เลขไมล์ตามปกติเราไม่ได้กอไมล์เป็นไมล์แท้นะคะ หน้าจอไม่แน่ใจว่า 7 นิ้ว7 นิ้ว 7 นิ้วนะคะ แล้วก็เกียร์ 6 สปีด
ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้
ไหนคะนี้ใช่ไหม
ใช่เชื่อมต่อบลูทูธ
เชื่อมได้เชื่อมได้นี่ไง ภาษาไทย
เลือกภาษา
ตกลง อ่ะ เอาใหม่ ดำเนินการต่อนี่ไง
รู้สึกว่ามีกล้อง
มีบลูทูธมีวิทยุ
มีกล้องถอยให้ด้วยนะ
มีกล้องถอยให้ด้วย แล้วก็สามารถโทรได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้พวงมาลัยไม่ใช่multifunction แอร์แบ็กจะให้อยู่ที่ 2 ลูกเกียร์ 6 สปีดนะคะ กระจกปรับข้างกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะเดี๋ยวให้ดูเกียร์ถอยกัน ขาบถึงพี่น้อง ขาสันโพด ขึ้นไหม ไม่ขึ้นอ่ะ มีไหม มันไม่มีป่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ขอโทษด้วยครับ สงสัยไม่ใช่ตัวท็อปไม่ใช่ตัวท็อปไม่ใช่ตัวท็อป
<laughs> มัวแล้วมัวได้ศึกษาพี่น้องตรงนี้ก็สามารถใส่แว่นตาได้ด้วยนะคะ น็อตซอกประตูเป็นยังไงปริก
แน่น
แน่น แน่น เพราะว่ารถมันใหม่ไง
เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆครับไม่เคยจมหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเล็กสีตัดต่อเล็กถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มไม่มี
จ้ะ อันนี้ปรับได้นะ
แล้วก็น็อตซอกฟงซอกประตู
จ้ะ
ใหม่เอี่ยมเลยแล้วก็เบาะข้างหลังเนี่ย ใสๆใหม่ๆเดี๋ยวบล็อกแม่แรงคู่มือเดี๋ยวเราใส่มาให้
ใส่ ใส่ให้พี่น้องใส่
อันนี้มันน่าจะหายไปคนเก่าเขาน่าจะเก็บไปด้วย
แต่ใหม่กิฟเลยนะ ยังได้กลิ่นความใหม่อยู่เลยอ่ะ ปี20นี่เอาไปใช้งานได้ยาวๆอารมณ์อะไรไม่ต้องไปถามหาเลยนะคะ สวยๆรถบ้านบางเดิมนะพี่น้อง
เขาโหลดเนาะใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเพราะว่าใส่เบาะใส่ล้อเตี้ยก่อน
หลังสูงอ่ะ หน้า
ใส่ล้อเตี้ยนะคะ liner เดิมๆนะคะ
อันนี้เดิม
ส่วนน็อตตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราเก็บงานให้แล้วก็ มันก็จะไม่มีอยู่แล้วเนาะ คันเก่าเขาอาจจะเอาไปใช้งานไง
อ่ะ
ดู
ข้างล่างเนี่ยมีแต่พวกขี้ดงขี้ดิน
ที่ลงที่ดินไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเก็บงานให้ไม่ต้องห่วง
ครับ
ผู้ใดเป็นสายโตโยต้ายังไงก็ชอบรุ่นนี้ เพราะว่ามันน่าหล่อมาก ดูไม่อาร์ต
อ่ะเมคอาร์ตฝั่งนี้ก็ น็อตซอกคงซอกตูข้างๆก็เดิมๆแน่นนะ
แน่นดิรถใหม่อ่ะ
เม็ดอาร์ตด้านนี้ก็เดิมๆครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำเหมือนกันเลยยังสวยๆทุกเม็ดเลย พวกเครื่องมือ เอกสารยังอยู่ครบนะคือไม่เคยแกะไปไหนเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน คู่มือยังอยู่
เดิมไหม
เจอ คู่มืออยู่ครบอ่ะ
ทุกอย่างเดิม อันนี้มันเป็นแค่ผ้าหุ้มเบาะมานะแต่จริงๆมันมีผ้าข้างในของเขาอีกนะคะ ก็เปิดของเครื่องพี่น้อง ห้องเครื่องเดิมๆ นิ่งๆนะจ๊ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะคานเดิมๆน็อตเดิมๆ ไม่เคยแกะมาเด้อ เห็นบ่ เครื่องก็จะนิ่งๆอย่างนี้นะคะ มี
เบรก ABS ให้
เบรก ABS ให้นะคะแผ่นกันความร้อนยังใหม่อยู่เลย
แต่ความร้อนยังใหม่ๆอยู่
ผวนไปเบิ่งฟังบนมีอย่างอยู่ฟังบน
แผ่นเพจอยู่ครบมกงมกอยู่ครบน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดร่องคงร่องแก้มข้างๆก็อยู่สวยงามเหมือนเดิม L อยู่ครบ R อยู่ครบ
อยู่ครบนี่ ซื้อขายได้ตามปกตินะคะ
แต่ถ้าไม่มีแผ่นเพจอ่ะก็ห้ามซื้อขาย
ถูกต้องตามกฎ ปล่อยเดินระว่างอยู่ ปล่อย เป็นผู้หญิงต้องแข็งแรงใจเปล่า <laughs> มา โตโยต้ารีโวนะคะ
รีโว
เปิดราคาขายอยู่ที่
529,000 บาท
ออกรถกับขั้นเทพโปลิสกับน้องนัทใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทไปเลย
คุณไปป้ายแดง คุณจะไปดาวเท่าไหร่เราไม่รู้แต่มากับเรา0
ครับ
บาทแน่นอนนะคะ
0บาทไปเลย
แล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้า ช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
5,500 บาท
ค่ะผมแล้วหลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
9,500 บาท
สำหรับการออกรถกับเรานะคะ ค่าบริการฟรีๆต่างๆ
ครับ
ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จัดส่งรถถึงบ้านถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี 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 ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
ฟรี
W Smart
อีก1 ปีเต็ม
แล้วก็แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
1,000 บาทไปเลย
แล้วก็ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
อีก1 คัน
แล้วคนที่สนใจอยากจะซื้อจะจองรถคันนี้รุ่นนี้ต้องทำยังไงบ้างโปลิก
ก็ใครที่สนใจต้องการจอง
จ้ะ
รถคันนี้นะก็
จ้า
จะมีลิงก์ไลน์และเบอร์โทรปักหมุดอยู่ทาง Facebook จะมีลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ข้างบน
ข้างบน
จะมีของผมแล้วก็ของน้องนัทด้วยหรือว่าถ้าจะสนใจจองกับทีมงานคนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ก็อยากให้จองกันเราสองคนเนอะแล้วก็ส่วนทาง
จ้า
YouTube ก็จะมีลิงก์ไลน์และเบอร์โทรปักหมุดอยู่ข้างล่างแล้วก็ใครที่
จ้า
ตอนนี้ช่องทาง YouTube อ่ะกำลังจะครบ100,000 sub แล้วก็ฝากเพื่อนอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปแชร์ให้เพื่อนให้มากดติดตามด้วยถ้าถึง100,000 sub ปุ๊บเดี๋ยวจะมีกิจกรรมพิเศษให้แล้วก็ใครที่ไป
จ้า
พาญาติพี่น้องมาซื้อมาจองเราได้เราค่าแนะนำไป
คนรู้จัก
3,000 บาท
ตามเลยนะ
และใครที่มาแสดงความเห็นคอมเมนต์ด่าทอชอบใจถูกใจหรือติเตือนเราอะไรบางอย่างอ่ะให้เราสนใจเป็นข้อความที่เราสนใจอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มแจกเสื้อ
จ้ะ
FC ให้1 ตัวหมดยังครับ
หนึ่งตัวไปเลยจบแล้วจ้า
ครับ
มารีโวโฉมหน้าคล้ายๆหมูโฉมเดียวกับป้ายแดงเลย